สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen ถือเหรียญเข้ามาแล้วก็ Queen of Swords นะครับใครหลายคนในที่นี้เหมือนกับ ชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเคยเป็นคนที่มั่นคงในความรักมากๆเลยนะครับหรือใครหลายคนก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เคยเป็นคนที่รักใครก็เหมือนกับให้หมดใจให้แม้กระทั่งเงินทองให้แม้กระทั่งทรัพย์สินนะครับให้แม้กระทั่งความรู้สึกต่างๆนานาเลย แต่หลายๆคนก็เป็นเหมือนกับควีนถือดาบให้ไปจนกลายเป็นตัวเองเจ็บเองนะครับถือดาบเอง เพราะฉะนั้นใครหลายคนในที่นี้ขอตอบเลยว่าเราเคยรักใครสักคนหนึ่งมากๆเราเคยเชื่อมั่นในความรักเราเคยเชื่อมั่นในรักแท้กับใครสักคนหนึ่งเห็นคุณค่าของกันและกันพยายามทำดีเพื่อเขามาตลอดพยายามให้สิ่งที่มีค่ากับเขาใครหลายคนอาจจะมีลูกด้วยกันอาจจะแต่งงานกันหรือเหมือนกับสร้างครอบครัวหรือมีความสุขกันมาแล้วเราเชื่อใจเขามากๆเลยอะแต่มาวันนี้มีไพ่ขึ้นมาว่าควีนถือดาบ อาจจะมีเรื่องราวปัญหาบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกสูญเสียเสียบ้านหลังนึงไปเลยเสียทรัพย์สินเสียมีให้ไปจนไม่เหลืออะไรอะ เพราะฉะนั้นเหมือนคุณให้ความรักให้เงินทองให้ความรู้สึกกับใครไปจนไม่เหลืออะไรปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเราถือดาบไว้ในมือมันเหลือแค่อย่างเดียวคือความเจ็บปวดเพราะฉะนั้นใครหลายคนคงรู้สึกเหมือนกับรักใครแบบนี้ไหมครับรักแต่เจ็บตรงที่เขาเอาหัวใจของเราเนี่ยไปย่ำยีนี่เหรอคือคนที่เรียกว่าที่รักนี่เหรอคนที่เรียกความมั่นคงความสุขที่เรารักที่เราไว้ใจที่เชื่อใจกันที่บอกว่าจะไม่ไปไหนที่สร้างครอบครัวที่เคยดูแลห่วงใยกันเนี่ยทำไมมันมีแต่ความเจ็บปวดนะ เพราะฉะนั้น Queen of Swords หมายความว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเริ่มกลับมาใส่เสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มแต่เหมือนกับไม่เหลืออะไรแล้วให้ไปจนตัวเองรู้สึกว่าเหลือแต่ความเจ็บอะต้องมานั่งถือดาบรอเขาต้องมานั่งถือความเจ็บปวดถือความเสียใจรอเขาว่าเขาจะกลับมาดูแลเราบ้างไหมกับเงินทองที่เราให้ไปกับความรักความรู้สึกดีที่เราให้เขาไปเนี่ยเขาจะกลับมาเหมือนกับกินถือดาบไหมกลับมาให้เราบ้างหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณถือพู่กันไว้ในมืออันนึงเหมือนกันนะครับปากกาขนนกไว้ในมืออันนึงเหมือนกันว่ารอเขียนเรื่องราวรอเขียนหนังสือรอที่จะพูดกับเขามากมายเลยเกี่ยวข้องความรู้สึกในใจว่าเราอะรักเขามากแค่ไหนเราก็ยังรักเขาอยู่นะแต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยอาจจะทำให้เราเจ็บทำให้เราเสียใจทำให้เราร้องไห้จนเกินกว่าจะให้อภัยอะเพราะฉะนั้นควีนถือดาบหมายความว่าใจหนึ่งคุณก็รักอีกใจหนึ่งคุณก็เกลียดสิ่งที่เขาทำให้กับคุณใจหนึ่งก็อยากจะให้เขากลับมาแก้ไขเรื่องราวอธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงทำร้ายเราทำไมถึงต้องทำอย่างนี้กับเราทั้งที่เรารักเขาทั้งที่เราเชื่อใจเรามั่นคงกับเขาอะแต่ทำไมเขาถึงต้องทำร้ายเรา แบบนี้ด้วยจนตอนที่เราไม่เหลืออะไรเนี่ยแหละนะครับเขาถึงทิ้งเราไปอะเพราะฉะนั้นควีนถือดาบหมายความว่าตอนนี้ชาวราศีกรกฎท่านนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่รักใครสักคนหนึ่งมั่นใจในความรักเชื่อมั่นในความรักอยู่แต่พอตอนนี้เหมือนคุณต้องถือดาบแล้ว กลายเป็นคนที่เหมือนกับอยู่นิ่งๆกับเราแล้วอยู่นิ่งๆเฉยๆของเราแล้วโดยการที่เหมือนกับอาจจะไม่ยอมทักไปแล้วอาจจะเหมือนกับอยากจะเขียนข้อความอยากทักข้อความหาเขาอยากติดต่อเขาไปแต่เหมือนกับบอกตัวเองว่าเจ็บแล้วบอกตัวเองว่าพอแล้วบอกตัวเองว่าอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเขาไม่ต้องการอย่ากลับไปหาเขาอีกเลยถ้าเกิดเขาไม่เห็นคุณค่าเราหรือรักเราจริงๆเนี่ยเพราะสิ่งที่เขาทำอาจจะทำให้คุณเจ็บทำให้คุณเสียใจจนเกินกว่าจะกลับไปยอมเขาอีกหรือกลับไปให้อภัยเขาอีกเพราะไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The Justice ครับ The Justice ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎให้ท่านว่าเหมือนคุณน่ะก็หลับตารักเขามาตลอดเชื่อใจเขามาตลอดเพราะฉะนั้น The Justice หมายความว่าความดีความรักคุณเชื่อมั่นในความรักเสมอว่าเราให้ใจใครไปให้ความรักใครไปสิ่งดีใครไปเนี่ยเขาจะต้องให้เรากลับคืนมา แต่เห็นไหมครับเหมือนกับตาชั่งมันไม่เท่ากันเนี่ยเราให้ความรักให้ความดีเขาไปแต่เขามองว่าเราไม่ดี ใครหลายคนเป็นแบบนี้นะครับและไพ่ The Justice หมายความเราก็ยังหลับหูหลับตาเราก็ยังทำให้ความรักทำให้เราตาบอดอะ จนมองไม่เห็นความจริงว่าเรารักเขาจนไม่เหลืออะไรแล้วนะเรารักเขาแล้วดีกับเขาแล้วก็เชื่อเขามาตลอดแล้วนะจนกลายเป็นไพ่ The Justice หมายความว่าอาจจะมีการแต่งงานกันการสร้างครอบครัวการมีลูกกันจนทำให้คุณเชื่อว่าเอ้ยเรารักเขานะเราแต่งงานกันแล้วนะเราคิดจะแต่งงานกันนะเราคิดจะสร้างครอบครัวกันนะ ก็ต้องทนเจ็บให้ได้ก็ต้องทนรักเขาทนเชื่อใจกับเขาต่อไป เพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้ขอทำนายเลยว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเหมือนคนที่ยังหลับตาแล้วก็ยังรักเขาอยู่ในตอนนี้ถ้าหากคุณหลับตานะครับคุณก็คงยังรักเขาคุณยังเห็นภาพเขาอยู่คุณก็คงยังอยากให้เขาเนี่ยกลับมาทำสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับกลับมาเห็นคุณค่าคุณไม่ใช่กลับมาทำร้ายเราไม่ใช่กลับมามองว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยมันไม่ดีสำหรับเขานั่นเอง นะครับไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้ก็เลยทำนายว่าคนที่เขาทำร้ายคุณในวันนั้นเนี่ยเขาอาจจะมองว่าคุณเนี่ยแหละอาจจะเหมือนกับทนเจ็บไม่ไหวแล้วทนเสียใจไม่ไหวแล้วกับสิ่งที่เขาทำร้ายคุณจนกลายเป็นเหมือนกับตัดสินใจจะหยุดพักแล้วตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยบ้างแล้วตัดสินใจที่เหมือนกับอยากจะส่งข้อความไปหาเขานะแต่พอแล้วเพราะที่ผ่านมาเราเนี่ยหลับหูหลับตารักเขาตลอดที่ผ่านมาเราเหมือนกับเชื่อใจเขาตลอดที่ผ่านมาเราอาจจะตามเขารอเขามาตลอดเชื่อมั่นในตัวเขามาตลอดนะครับแต่วันนี้เราขอหยุดแล้วดูว่าเขาเนี่ยจะกลับมาไหมจะกลับมารักเราไหมตอนที่เราเจ็บตอนที่เราถือดาบไว้ในมือเนี่ยเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะยังร้องไห้หรือคิดถึงหรือเสียใจหรือเจ็บปวดกับความรักแต่ก็คิดว่าเขาเนี่ยจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่เขาทำร้ายเราหรือเปล่านั่นเอง นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าราชินีถือถ้วยนะครับหรือว่า Queen of Cups นะครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนกับคุณเองก็เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ถืออันนึงอะน้ำไว้ในมือเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับเทออกมาจากทะเลอะ ครับไพ่ควีนถือถ้วยนะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเหมือนกับคุณยังเทใจให้เขาอยู่เลยอะ นั่นหมายถึงว่าตอนนี้ขนาดเขาหายจากคุณไปนะคุณอาจจะไม่ได้เจอเขาแล้วก็จริงแต่ใจหนึ่งคุณก็ยังรักเขาอยู่มันเหมือนกับหัวใจลึกๆแล้วเรายังคงรู้สึกว่าหวังนะครับว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเขาจะกลับมานั่งอยู่บนบ้านเราจริงๆไม่ใช่ว่า มาเพราะอยากจะกลับมารักเรากลับมาอยากให้เราทำดีกับเขา เพราะฉะนั้นใครหลายคนเนี่ยชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเขากลับมาเนี่ยอาจจะกลับมาผลประโยชน์กลับมาเพราะคำสัญญากลับมาเหมือนกับมีธุระมีเรื่องอะไรที่มันต้องติดต่อหรือเขาอาจจะกลับมาเพราะเหมือนกับอยากจะให้คุณทำดีกับเขารักเขาดูแลเขาเวลาเขามีปัญหาเขาถึงกลับมาหาเราแต่ในใจลึกของคุณเองเนี่ยคุณเหมือนกับควีนถือถ้วยเลยนะคุณอยากให้เขากลับมาเพราะอยากจะเป็นครอบครัวอยากให้กลับมาเหมือนกับอยู่บ้านหลังเดียวกันอยู่ที่เกาะด้วยกันไม่ใช่ว่าเดินจากเราไปแล้วเหมือนกับปล่อยให้เราร้องไห้อยู่แบบนี้ปล่อยให้เราเสียใจอยู่แบบนี้ เพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยหมายความว่าผู้หญิงคนหนึ่งถือถ้วยไว้ในมือนะครับนั่นหมายถึงว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณอยากจะถามคนที่คุณรักว่าวันที่เราเจ็บวันที่เราเสียใจวันที่เรามีน้ำตาเนี่ยเป็นควีนถือดาบเนี่ยคุณไปอยู่กับใครคุณหายไปไหนมานะครับถ้าคุณสั่งให้เราเลิกรักคุณหรือสั่งให้เราลืมคุณได้หรือสั่งให้เราเลิกรักคุณได้เนี่ยถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเราทำไปแล้ว เพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยหมายความว่าชาวราศีกรกฎคุณอยากจะบอกคนที่คุณรักแบบนี้ว่าสั่งใจให้ลืมเธอได้เราทำไปแล้วสั่งใจให้เลิกรักเขาได้เราทำไปแล้วไม่ต้องเจ็บไม่ต้องรอไม่ต้องมานั่งทนไม่ต้องมานั่งเสียใจแบบนี้เพราะเราอาจจะเหมือนกับเชื่อมั่นในรักแท้ครับควีนถือเหรียญ The Justice เราอาจจะมองว่าเนี่ยคือรักแท้เราอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับเรามองว่าเขาเป็นความรักเป็นรักแท้เป็นความมั่นคงเราไม่ใช่เหมือนกับเขาไงที่เหมือนกับจะลืมกันง่ายๆจะทำร้ายกันง่ายๆจะหายไปง่ายๆจะกลับก็กลับมาจะไปก็ไปแบบนั้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขอตอบแบบนี้เลยครับ The Tower ครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนกับคุณตัดสินใจที่จะ จบเองแล้วตัดสินใจที่จะเหมือนกับ ใจที่เราให้ไปความรักที่เรามอบให้เนี่ยเราตัดสินใจที่จะเหมือนกับ Tower อะขอเลือกเดินจากไปขอหยุดที่จะพังมันขอตัดสินใจที่จะนิ่งเฉย ขอตัดสินใจที่จะเหมือนกับไม่กลับไปแล้ว นะครับถ้าเกิดจะเลิกกันหรือเลิกกันหรือเสียใจหรือว่าไม่กลับมาเนี่ยอย่างน้อยแล้วก็ทำเต็มที่แล้วอะ เพราะฉะนั้นควีนถือถ้วยควีนถือดาบแล้วก็ Tower หมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านคงเหมือนกับคนที่ทำเต็มที่แล้วทำจนเหมือนกับไม่รู้จะต้องส่งข้อความไปยังไงทำจนเหมือนกับคนที่ไม่รู้ว่าจะต้องให้อะไรเขาอีกเพราะให้ไปจนเหมือนกับเป็นควีนถือดาบแล้วอะให้ไปจนตัวเองเหมือนกับจากคนที่มีความสุขคนที่มีความรักคนที่สามารถมีชีวิตที่ดีได้หรือมีเงินมีทองมีคุณค่าในหัวใจเนี่ยกลายเป็นให้ไปจนไม่มีค่าอะไรแล้วอะ เพราะฉะนั้นกลายเป็นเหมือนกับไพ่ Tower ครับ ชาวราศีกรกฎหลายท่านตัดสินใจที่จะพักตัดสินใจที่จะนิ่งเฉยหรือตัดสินใจที่จะเหมือนกับพอแล้วที่มีน้ำตาพอแล้วกับการที่ไม่มีค่าพอแล้วกับการรอเราไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นพอคุณตัดสินใจพอปุ๊บ ไพ่สามเหรียญครับ ไพ่ Three of Pentacles ผู้ชายคนหนึ่งแบบเดินกลับมาที่บ้านแล้วบอกว่าเนี่ยคือเหรียญของเขานะนี่คือบ้านของเขานี่คือภาพของเขานะ นี่คือคนของเขานะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าคุณอาจจะมีปัญหาคนรักที่ไม่เข้าใจกันนะครับการพูดคุยการติดขัดการขัดแย้งกันการทะเลาะเบาะแว้งกันเรื่องอารมณ์การที่มีน้ำตาเสียใจหรือมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง นะครับหรือมีคนอื่นเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่มี3คน3เจ้า ก็ได้แต่เห็นไหมครับเขากลับมาเพราะว่าไพ่สามเหรียญน่ะขอทำนายว่าที่คุณตัดสินใจว่าจะพอแล้วอะเจ็บจนพอแล้วว่าพอแล้วที่มีน้ำตาเนี่ยเขากลับเหมือนกับไพ่สามเหรียญน่ะอยากให้คุณกลับไปติดต่ออยากให้คุณฟังเขาก่อนได้ไหมอยากให้คุณอดทนกับเขาหน่อยได้หรือเปล่าอยากให้คุณกลับไปได้หรือเปล่าถ้าเกิดคุณไม่กลับไปถ้าคุณเกิดตัดสินใจว่าจะจบหรือหายไปหรือนิ่งเฉยกับเขาเนี่ยเห็นไหมครับคุณตัดสินใจอย่างนี้แน่นอนหรือใครหลายคนเป็นแบบนี้แล้วนะครับหรือใครหลายคนเหมือนกับตัดสินใจว่าขอนิ่งหรืออาจจะเหมือนกับขอพักขอห่างกันสักพักนะครับแต่เห็นไหมครับสามเหรียญน่ะพอขาดคุณไปประมาณ 1-2 เดือนหรือ3เดือนเนี่ยพอคุณหายไปประมาณ3เดือนนะครับหรืออาจจะเกินกว่านี้ก็ได้ นะครับอาจจะหายไปสักพักนึงใหญ่ๆเลยไพ่สามเหรียญหมายความว่าเขากลับเดินกลับมาบอกคุณว่าเฮ้ย สิ่งดีๆของเขาหายไปนะคนที่รักเขาหายไปนะ คนที่มีความมั่นคงมีคุณค่ากับเขาดีกับเขาเนี่ยหายไปนะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ควีนถือถ้วยกับควีนถือเหรียญนะเขาอาจจะมองว่าคุณตอนนั้นอาจจะเป็นกับคนที่ไม่มีค่าอะไรให้ไปจนไม่มีค่าอะไรอะแต่พอคุณหายไปปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยครับว่าคุณเนี่ยรักเขามากแค่ไหนคุณให้เงินให้ทองเขาให้การดูแลให้ความรักให้ครอบครัวให้ความจริงใจและ The Justice อะ เห็นไหมครับความถูกต้องนะครับรักเขาขนาดนี้ยอมเขามากขนาดนี้แค่ไหน เพราะฉะนั้นสามเหรียญหมายความว่าเขาจะกลับมาหาคุณ นะครับเขาอยากกลับมาหาคุณเขาจะกลับมาหาคุณแต่คุณน่ะต้องการเขาหรือเปล่า แต่คุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหมยังต้องการเขาอยู่หรือเปล่ามันสายเกินไปหรือเปล่าเพราะการกลับมาของเขาจะเกิน3เดือนก็ได้นะครับอาจจะเกิน1ปีก็ได้อาจจะนานกว่า3ปีก็ได้ นะครับอาจจะนานจนกว่าเขาไม่เจ็บไม่เสียใจเราไม่หายไปเนี่ยเราไม่เย็นชากับเขาเราไม่ตัดเขาเนี่ยเขาก็ไม่กลับมาใช่ไหมคิดว่าเราอยู่ตรงนี้ตลอดคิดว่าเราอยู่บ้านตลอดคิดว่าเราอยู่รอเขาตลอดนั่นเอง มาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนกุมภาพันธ์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างไพ่สี่เหรียญหรือ Four of Pentacles นะครับขอทำนายความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนกับตอนนี้คุณกลับมานั่งอยู่ตรงที่ของคุณแล้วแต่เหมือนกับพอคุณกลับมานั่งอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นไพ่ของผู้ชายคนหนึ่งเขาถือเหรียญไว้ในมือไว้สี่เหรียญนะหมายความว่าเขายังห่วงคุณอยู่เขาเหมือนกับอยากจะกักคุณเอาไว้ด้วยคำว่ารักกักคุณเอาไว้ด้วยคำว่าดีนะครับแล้วก็กักคุณเอาไว้ด้วยคำว่ารอนะครับ เหมือนกับเขากักคุณเอาไว้แบบนี้เพราะฉันขอทำนายแบบนี้ว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคนรักของคุณเขากักคุณเอาไว้เพราะเขาคิดว่าคุณยังมีค่าอาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์อาจจะเหมือนกับเคยช่วยเหลือเคยดูแล นะครับเคยรักเขาเขาเลยอยากจะกักคุณเอาไว้เพราะฉันขอตอบแบบนี้เลยว่าใครที่เลิกรากันไปไม่เกิน4เดือนนะครับ 3-4 เดือนหรือไม่เกิน1ปีเนี่ยเขาจะกลับมาคุยกับคุณภายใน 3-4 เดือนนี้แหละนะครับกลับมาคุยกลับมากักคุณเอาไว้กลับเหมือนกับไม่ยอมเสียเราไปอ่ะเพราะเหมือนกับพอจะเสียเราไปปุ๊บเหมือนกับ เสียคนที่ดีที่สุดเสียคนที่รักเขามากที่สุดพอเขาอยู่ได้แล้วพอตัดสินใจเป็นไพ่ Tower พอตัดสินใจว่าจะจบพอตัดสินใจว่าจะพอปุ๊บเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเขาอยากจะกลับมารักษาคุณไว้กลัวว่าคุณจะไปกลัวว่าคุณจะไม่กลับมาแล้วอะกลัวว่าจะเสียคุณไปตลอดชีวิตอะ เพราะฉะนั้นสามเหรียญหมายความว่าคุณสองคนต้องพยายามค่อยๆคุยกันพยายามตกลงกันให้ได้ชาวราศีกรกฎช่วงนี้อาจจะเหมือนกับเจ็บจนได้อยากจะกลับไปแล้วเจ็บจนเหมือนกับพอแล้วอะไม่จะมีอะไรต้องคุยกันอีกแต่เห็นไหมครับต้องรีบคุยกันต้องรีบตกลงกันเพราะฉะนั้นเกิดใครเลิกรากันไม่เกิน1ปีคุณอาจจะทักเขาไปคุยกันค่อยๆคุยกันก็ได้นะนี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วระหว่างคนสองคน คนรักของชาวราศีกรกฎก็เช่นกัน นี่คือโอกาสสุดท้ายแล้วนะที่จะได้กลับมาคุยกันกลับมาติดต่อกัน ก่อนที่จะเสียกันไปตลอดกาล นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The World ครับ หมายความว่าชาวราศีกรกฎหลายท่านในปีนี้หรือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณตัดสินใจที่จะเหมือนกับปล่อยวางหลุดพ้นเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนเราเกิดใหม่แล้ว เราจากคนที่รอเขาแบบนี้ รอเขาอยู่ที่ทะเลรอเขาอยู่ที่เกาะ มีทะเลทุกเวลา มีท้องฟ้า มีน้ำตา มีความคิดถึงเขานะครับ คิดถึงเขาแทบใจจะขาดอะไรเงี้ย กลับกลายเป็นไพ่ The World ครับ ต่อจากนี้ไปเราจะมีความสุขกับการรอแล้ว ต่อจากนี้ไปเราจะมีความสุขกับการเดินทางกับการไปท่องเที่ยว กับการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ตัดสินใจพอแล้ว และเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่นี้ไปถ้าเกิดเขาไม่กลับมาภายในระยะเวลาที่กำหนด ในหัวใจของคุณในความรู้สึกของคุณในความรักของคุณ คุณจะรอเขาจนกว่าจะเลิกรัก คุณจะรอเขาจนกว่าจะเลิกรู้สึก คุณจะ move on นะจากนี้ไป เหมือนกับที่ผมดูให้ EP ที่แล้วเลย แต่พอเรา move on พอเราเลิกรอ พอเรามีความสุขปุ๊บ ไพ่ King of Cup ไพ่ King of Cup นะครับ หรือพระราชาถือถ้วย ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเขาถือถ้วยไว้ในมือเห็นไหมครับ และถือต้องส่งทางไกลไว้ด้วย ขอทำนายแบบนี้ว่าเขาแอบมองแอบส่งคุณด้วย นะครับ แอบมองแอบส่งแอบคิดถึงแอบรักนะครับ แต่ห่วงคุณเนี่ยกลับมาเห็นคุณค่าคุณเนี่ย ก็ต่อเมื่อเขาไม่เหลือเกาะแล้วเห็นไหมเขาไม่เหลือที่พักใจแล้ว แต่เวลาที่คุณให้หัวใจเขาคุณรักเขาคุณเป็นทะเลเป็นเหมือนกับภูเขาให้กับเขาเนี่ย เป็นทะเลให้กับเขาเนี่ย นะครับเขากลับมองข้ามไปอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาไม่มีใครปุ๊บเนี่ยเขากลับมารักคุณกลับมาแอบมองแอบส่งกลับมาคิดถึงคุณน่ะกลับมานึกถึงคุณได้ เพราะฉะนั้นขอทำนายแบบนี้เลยว่าคนรักของชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยมักจะกลับมาดูแลกลับมารักคุณในวันที่สายเกินไปหรือมันอาจจะนานมากเลยนะกว่าเขาจะกลับมาได้เนี่ยกว่าเขาจะเป็นคนดีกว่าเขาจะคิดได้อะไรอย่างเงี้ย นั่นเอง แต่ไพ่ใบสุดท้ายครับ9เหรียญหรือ Knight of Pentacles ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะไม่ว่ายังไงคุณจะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นไพ่9เหรียญผู้หญิงคนที่สวยมีเสน่ห์มีเหรียญมากมายอยู่บนต้นไม้เห็นไหมครับมีคุณค่าในตัวคุณเองอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่บอกอยากให้ชาวราศีกรกฎท่านเนี่ยเชื่อมั่นในความรักเชื่อมั่นในสิ่งดีๆที่คุณมีเชื่อมั่นในความสวยของคุณเชื่อมั่นในการมีเสน่ห์ของคุณในสิ่งดีที่คุณทำไปอะนะครับมีความสุขกับตัวเองได้แล้วหยุดร้องไห้นะครับหยุดเจ็บปวดหยุดถือดาบรอใครสักคนหนึ่งที่เขาทำร้ายคุณได้แล้วควรจะมีความสุขก่อนควรจะกลับมาเริ่มต้นใหม่มีความสุขกับตัวเองให้มากๆสบายใจอยากทำอยากเรียนรู้อยากทำอะไรที่ดีขึ้นเก็บความเป็นทุกข์เก็บความเสียใจมันเป็นพลังดีกว่านั่นเอง นะครับไพ่ Oracle นะครับผมแนะนำชาวราศีกรกฎท่านเลยในเดือนกุมภาพันธ์ว่า Beauty and the Beast นะครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกรกฎท่านว่าถ้าเกิดคุณเหมือนกับโฉมงามกับเจ้าชายอสูรเนี่ยถ้าคุณรักคนที่เขาทำร้ายคุณรักคนที่เขาแบบ เป็นอสูรเนี่ยอาจจะทำร้ายคุณไปจะทำผิดกับคุณไปบ้างคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงต้องรักคนใจร้ายทำไมถึงต้องรักคนที่เขาทิ้งเราไปนะครับทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยแต่เห็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกมีคุณค่ามีเสน่ห์เราเป็นโฉมงามเมื่อไหร่แล้วกลับมารักตัวเองเมื่อไหร่ดูแลตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย อสูรเนี่ยจะกลายเป็นเจ้าชายจะกลายเป็นคนดีที่กลับมารักคุณกลับมาต้องการคุณเหมือนที่ผมทำนายให้นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ